ฟุตบอลรีโว่คัพจบกันไปเมื่อวานนะครับแต่ว่าก็มีประเด็นต่อเนื่องดราม่าเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของผู้ตัดสินนะครับก็ยังมีคุยกันอย่างต่อเนื่องอยู่ประปรายเพราะว่าเกมคู่ใหญ่นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ด สามหนึ่ง เนี่ยลูกที่สามเนี่ยมันมีจุดโทษแล้วก็มันเป็นจุดโทษที่มีประเด็นพอสมควรนะครับว่าควรได้หรือเปล่าเบาไปหรือเปล่าในหรือนอกเขตโทษอะไรเงี้ยเพราะว่ารีโว่คัพรอบนี้มันยังไม่มี วี เอ อาร์ นะครับซึ่งแน่นอนว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ตกเป็นจำเลยอีกแล้วนะครับช่วงนี้บุรีรัมย์ก็จะโดนเยอะหน่อยทั้งเรื่องของเลื่อนโปรแกรมแล้วก็เรื่องของผู้ตัดสินที่มีการพูดกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมคุยกันอย่างนี้แล้วกันนะครับในมุมมองนะครับเรื่องของเรื่องโปรแกรมมันนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วแต่เรื่องของผู้ตัดสินเนี่ยผมว่ามันก็เป็นการกล่าวหาบุรีรัมย์ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะไปชี้ชัดได้นะครับว่าผู้ตัดสินมันช่วยหรือไม่ช่วยนะครับแต่ในมุมมองผมแล้วเนี่ยผมมองว่าผู้ตัดสินเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ช่วยบุรีรัมย์หรอกครับแต่ว่ามาตรฐานแล้วก็คุณภาพนะครับแล้วก็ระบบของผู้ตัดสินเนี่ยมันยังคงห่วยเหมือนเดิมนะครับผมใช้คำนี้เลยว่ามันยังห่วยเหมือนเดิมเพราะอะไรครับในไทยลีกก็พูดกันมานานแล้วนะครับเรื่องของการจับสลากผู้ตัดสินผ่านมาหนึ่งปีแล้วทำประเมินกันหรือเปล่าว่าการจับสลากผู้ตัดสินมาได้ผลดีหรือไม่นะครับที่ผ่านมาผมว่าปัญหามันก็ยังมีอยู่ชัดเจนนะครับมันได้แค่อย่างเดียวก็คืออาจจะความสบายใจว่าผู้ตัดสินจับฉลากมาแต่ก็นั่นแหละครับอีกมุมหนึ่งก็คือก็ผู้ตัดสินจับฉลากมาครับมาตรฐานมันไม่มีเกมใหญ่ๆเกมที่มันมีคุณภาพทีมใหญ่ๆมาเจอกันเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันควรจะเลือกผู้ตัดสินที่มีความเหมาะสมลงไปทำหน้าที่มากกว่านะครับผมว่าฟุตบอลที่ไหนๆในโลกก็เหมือนกันนะครับถ้ามันเป็นเกมที่มีความยากมีความเขี้ยวของทีมของตัวผู้เล่นเนี่ยเขาก็ต้องเลือกผู้ตัดสินที่มีคุณภาพลงไปทั้งนั้นนะครับแต่ว่าในไทยลีกเองไม่ใช้อย่างนั้นใช้วิธีจับสลากเพราะฉะนั้นเนี่ยบางเกมเนี่ยแทนที่มันจะมีเกมที่เป็นเกมที่มีคุณภาพผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าหรือผู้ตัดสินชั้นหนึ่งระดับหัวแถวไปเป่าเนี่ยคุณก็ไปจับได้ใครก็ไม่รู้มาเป่าหลายเกมเราเลยเห็นเลยว่าผู้ตัดสินออกทะเลนะครับเกมคู่เมืองทองกับบุรีรัมย์ก็เป็นประเด็นอีกเหมือนกันว่าผู้ตัดสินจับฉลากมาไม่ใช่ผู้ตัดสินฟีฟ่านะครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นเปาโค้ชศิวกรภูอุดมหรอกมันก็มีสงกรานต์บุญเกียรตินะครับมีมงคลชัยเพชรศรีมีอะไรซึ่งมันก็เป็นผู้ตัดสินระดับฟีฟ่า elite นะครับหรืออย่างน้อยก็เป็นชั้นหนึ่งที่สลับหมุนเวียนกันมาแต่สุดท้ายเนี่ยคุณเลือกวิธีการจับสลากมาคุณภาพของผู้ตัดสินมันก็ไม่ได้แล้วก็ฟุตบอลถ้วยคุณไม่ได้จับสลากคุณใช้วิธีจัดวางแมตช์แต่ผมถามว่าเกมบุรีรัมย์กับ บี จี เนี่ยคุณสราวุธจักเงินเนี่ยเขาเคยมีประเด็นแจกใบเหลืองไปสิบเอ็ดใบ บี จี เจอกับบุรีรัมย์คุณก็ยังเลือกเขาไปทำหน้าที่ในเกมที่บุรีรัมย์เจอกับ บี จี อีกเหมือนเดิมผมถามว่าคุณใช้อะไรคิดความโปร่งใสความน่าเชื่อถือมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นสิ่งที่ต้องตั้งแง่กันตั้งแต่ก่อนลงสนามแข่งขันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของการจัดแมตช์ผู้ตัดสินเนี่ยผมว่ามันก็ยังเป็นปัญหาเหมือนเดิมไม่ใช้ไม่รู้ว่าใช้กลไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าใช้วิธีการแบบไหนผู้ตัดสินที่เคยมีปัญหากับทีมนั้นคู่กรณีนั้นคุณก็ยังเลือกเอาลงไปทำหน้าที่ในเกมที่มันมีความสำคัญเป็นฟุตบอลแพ้ตกรอบคือมันห่วยที่ระบบเรื่องของการจัดแมตช์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวงการผู้ตัดสินเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้ามันยังไม่แก้มันยังห่วยทั้งระบบแบบนี้นะครับมันก็จะมีปัญหาอยู่เรื่อยไปมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าไปช่วยทีมนั้นทีมนี้คือมันดูไม่ออกหรอกมันชี้ชัดไม่ได้แต่ผมว่าผู้ตัดสินมาตรฐานเขาไม่ดีเองเขาไม่ได้ช่วยหรอกนะครับแต่ว่าคือมันทำได้เท่านั้นหรือเปล่านะครับอันเนี้ยผมก็เอามาบ่นอีกทีนึงก็แล้วกันเพราะหลายเสียงก็ฝากมาบ่นนะครับแล้วก็ ผู้วงการผู้ตัดสินตอนนี้คือตอนที่คุณแป้งเข้ามาเป็นนายกเนี่ยบอกจะเอานายตำรวจใหญ่เข้ามาจัดการนู่นนี่นั่นนะครับมีสภากรรมการเข้ามาล้างบางในเรื่องของผู้ตัดสินผ่านมาปีนึงผมเห็นเงียบเลยนะครับนายตำรวจคนนั้นก็ไม่เห็นเข้ามามี action อะไรกับวงการผู้ตัดสินเลยนะครับแล้วก็ยังเป็นคนเดิมๆที่วนเวียนเวียนว่ายอยู่นั่นแหละระบบมันเปลี่ยนมาบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นยกเครื่องใหม่ครับเรื่องของผู้ตัดสินนะครับเรื่องของการจับสลากผู้ตัดสินผ่านไปหนึ่งปีแล้วประเมินซะไหวไม่ไหวดีหรือไม่ดีบวกลบคูณหารกันแล้วก็ไอการจัดแมตช์เนี่ยเลือกให้มันดูที่มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่มีข้อกังขาหน่อยไม่ใช่คนเดิมๆเป่าทีมเดิมๆที่มีปัญหาก็ยังเลือกไปเป่านั่นนะคุณไม่มีฝีมือตั้งแต่การจัดแมตช์แล้วคุณจะไปว่าคาดหวังอะไรกับผู้ตัดสินนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องผู้ตัดสินตามมุมมองผมมองอย่างนี้ก็แล้วกันผมไม่คิดว่าผู้ตัดสินช่วยใครแต่ผมมองว่ามันห่วยทั้งระบบนะครับขออนุญาตกราบเรียนตรงๆตามนี้เพื่อหวังที่จะเห็นการพัฒนาที่มันดีขึ้นครับ